เอาถอยหน่อยเร็วมอไซค์มา
รถจะขึ้นเหรอ
รถจะขึ้นจ้า
เอารถจะไปได้นะ
จะก็ต้องถอยหน่อยอ่ะ
ไปได้ได้ไหม
ได้ได้ได้ครับ
ไปได้นะคุณ
เดี๋ยวผมไปดูด้วย
ครับผม
อ่ะชนกันเขาแล้วโอ้โห นั่งทำอะไรเนี่ย เอ๊ะ ปล่อยรถเหรอ รับรถเหรอเนาะ โอ้คุยได้ไม่คุยเลย
มันเป็นเสียงอะไรมัน
เออ
ไม่เคยไม่เคยเจอ
เขาไม่ด่าขี่มอเตอร์ไซค์ผม
ไม่ไม่ครับว่าเราไม่ ไม่ปฏิบัติหน้าที่ กว่าจะเดิน กว่าจะเดินเนี่ยมันก็โอ้โห ห้าร้อยเมตรนะครับ เติมน้ำมันฝั่งนู้นก็ต้องขับรถไปนะ
อ๋อ
ผมกว่าจะเดินไปเดินกลับเนี่ยนั่นพอดี
มันมีไอ้ตัวอะไรข้างล่างอยู่ตัวนี้มันชอบดังอยู่ด้วยนะวีดดังเหมือนคุย
ขาตั้งเหรอ
ดังดังบอกช่างออกแนวไหน
ดัง
มันกระแทกไหมตั้งตั้งไหมหรือมันอะไรยังไง
ไม่ตึกตัง
ดังวีดวีดไหม
ใช่
วีดวีดเนี่ยมันจะมีอยู่ตัวง
มันเหมือนกับอะไรหลวมอะพี่แบบ
เดี๋ยวไปดูดีกว่าเออ มันผม
มันมีมีเอ่อรถเนี่ยมันจะมีอะไรสึกอยู่อยู่อันหนึ่งผมจำไม่ได้ละ มันจะดังเหมันคุยเลยเวลานอนนะมันจะเสียงมัน วีดวีดวีด
มันดังกว่าคันอื่นนะพี่มันเลยดูผิดปกติ
ใช่ใช่มันเสื่อมม
เอัอเพราะว่ามันมี
น
ผมเคยขึ้นขึ้นไป วันนั้นมันเบอร์มันเบอร์เบอร์สี่ยังไงเนี่ยที่วันนั้นเข้าไปกรุงเทพ
โอ้โหก็ต้อง
นอนอยู่ตรงล้อไม่ได้เลยนะ
อ่า
ใช่พี่ดีไม่มีผู้โดยสารพี่
โอ้โชคดี
ไอ้ผมไปดูไอ้
เพราะมันเคยเป็นในห้องนอนน่ะห้องนอนผมอ่ะแล้วผมถามช่างช่างมันบอก มีตัวอะไรไม่รู้มัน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 นั่นอยู่อ่ะ
ฝั่งนี้แหละพี่
อันนี้
แค่หน้าครับ
แค่หน้า
ต้องลงฝั่งไหนพี่ฝั่งนู้นไหม
ได้ยังครับนาย น้องน้องพวงได้ยังครับ ครับหกหนึ่งครับนาย
ตรวจ
สองหกเรียบร้อยเราแจ้งมาเลยนะครับ เดี๋ยวปตลบกลกำลังตรวจสอบอยู่ครับ ครับ เรียบร้อยแล้วแจ้งมาเลยนะครับ
วิดวิด เป็นโชค
พี่ทัศน์ฟังดูเลยพี่ อันนี้ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะพี่ผมผม
อ๋อ
ไอ้เนี่ยลงมา
อืมเสียงมันดังเนาะ
ใช่มันวิดวีดเลยใช่ไหมพี่
วิด แต่ล้อไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรครับล้อล้อไม่เป็นไร
มันมีอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยผมก็ไม่ได้จำไว้ด้วยช่างที่อุบลเขาเขานั่นมาเขาสอนมา มีตัว
ไม่รู้มันดังดัง
ข้างใน ต้องเป็นอะไรพี่ข้างใน
มันแต่มันไม่กระแทกไม่กระโดดไม่อะไรนะ
ไม่ไม่พี่ไม่
เออ แต่เสียงมันดังขึ้นไปข้างบนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
หม้อเผาดีไม่ร้อน
ไม่ต้องไปก่อนนะเนาะ
ไม่ไม่ร้อน
เดี๋ยวแจ้งให้บลลแจ้งแจ้งปลายทางด้วยอ่ะให้ต้องให้เขาตรวจสอบ
นั่นแหละพี่ผมบอกช่างคุมเครื่องมาแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเพื่อจะได้ตัดไปสอบเอยตรวจสอบไงพี่
ใช่ ใช่
เขาเลยเป็นคนมาบอกผม ให้มานั่งฟังเป็นด้วยกันไงพี่
โอเค
อ๋อโอเคเขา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 รู้แล้วใช่ไหมช่างไอ้
โอเค
ใช่ครับ
พอตอนนี้มันหม้อเผาไม่ร้อน ล้อดี
โอเค
ก็สุดนิสัยแล้วมันไม่
มันมีมันมีผมจำไม่ได้อยู่อย่าง
ก็ได้แค่ตรวจสอบอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ
โอเค ตรวจสอบเบื้องต้นก่อนนะ
ใช่ครับ
ครับ หม้อเผาหม้อเผา
ถูกต้องละ
หม้อเผาไม่ร้อน
ล้อเลอะปกติ
ร้อนปกติ แต่แต่ไม่ทราบสาเหตุว่าพี่จะนั้นเพราะอะไร
โอเค
นะ เพราะว่าเรา เราไม่ได้ดูตรง
อาจารย์ ไอตัวเนี้ยมันมันมันจะหลวม มันลูกมันจะมีลูกยางอยู่อ่ะ
โอ้ยแขนแขนพระ
ใช่
แขนแขนเอยกระดูกหมา
ใช่มัน งั้นไม่มีอะไรอ่ะ
เออ
ไป ไปได้ไปได้
นี่ สามสามวันก็จะไม่ได้เหมือนกันเนี่ย
<laughs>
เคยซ่อม
โอเคโอเคจ้างได้เลย
สาวยสามเตรียมปล่อยสองหกครับ
เคย แต่เคยที่ว่าเคยอัด
รับทราบครับ
อัดของรถรถเรารถธรรมดาน่ะ
ครับผม
ที เค เอช เอ็น อะไรพวกนี้
โอเคเดี๋ยวผมลงปึ๊บโอเคขอบคุณมาก
กันป้ายลงแท่งกั้นครับปล่อยสองหก
ว่าไง
ลงไป
ไม่ง่วงไง
ลงไปได้ไหมน่ะ
ลงไปไหนอ่ะ ได้ดิโถ
สองหกชั่วโมงดี รับทราบครับ สองหกสัญญาณ